ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม
แกล้งหนูอ่ะ
เดี๋ยวนะ ขึ้นปะ
ขึ้นไหมคนยังไม่เข้าเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่ง user สวัสดีค่ะสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลูกค้าสวัสดีวันนี้อยู่กับออยนะคะที่นี่บริษัท Thor Auto นะคะลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนนะคะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะให้กำลังใจกันได้นะคะหรือว่าอยากดู อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการออกรถนะคะติดปัญหาตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ
ใช่
ไปเริ่มกันเลยไหมเดี๋ยวรอคนดูเข้ามาสัก อีกสักนิดนึง
ใช่แล้วเข้าแล้ว
เดี๋ยวพาไปดู สะดุดอีกแล้วสะดุดปะ
ไม่นะ
อ่ะทำไมตัวพี่ขาววอกงั้นน่ะ
เดี๋ยวหนูปรับให้นะพี่นะ
ไม่ใช่ จิ้มไปที่อันเดิมอ่ะ
ใช่จิ้มแล้วเนี่ย3 รอบแล้ว หรือปะหรือ
เริ่มกันเลยดีกว่าสวัสดีครั้งนะคะสวัสดีทั้ง12ท่านนะคะอยากดูรถรุ่นไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าเอามาแล้วก็ ฝากกดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะฝากกดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะนี่ ที่อยู่ด้านหลังออยเลยนะคันนี้นะลูกค้าแอบเสียดายนะคะหลายๆท่านเลยแหละเพราะว่าคันนี้ราคาไม่แรงด้วยนะราคาไม่แรงและที่สำคัญลูกค้าจบสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาแค่1วันเองมา1วันนะคะคันนี้นะราคาก็เบาๆด้วยนะคะและที่สำคัญเลขไมล์น้อยด้วยนะคะกับ Fortuner คันนี้ใครที่อยากได้นะคะรถ7ที่นั่งไมล์น้อยนะคะหรือว่าผ่อนเบาๆราคาไม่แรงมากก็สามารถ pre-order กันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว สามารถ pre-order เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ออยมาเริ่มกันที่คันนี้เลยมาเริ่มกันที่คันนี้เลยเดี๋ยวออยเรียงไปให้เลยนะคะเดี๋ยวเรียงไปให้เลยมาเริ่มต้นกันที่คันนี้กับ Toyota Vios Toyota Vios 1.5 คันนี้เป็นตัว G ลูกค้าได้เป็นตัว G นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหานะคะคันนี้จะทรงแต่งหล่อลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะได้สีบอลดำแบบนี้นะสีเทาดำแบบนี้ได้เป็นหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้พร้อมกับสเกิร์ตนะคะรอบคันเลยได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะมากับนี่ ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้ขอบ15นะคะล้อแม็ก TE 37นะคะก้านยกหยดแดงนั่นเองลูกค้าขาใครที่สนใจนะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาท 349,000 บาทผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะหากใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะอยากทราบว่าเครดิตตัวเองไปต่อได้ไหมแล้วก็อยากทราบว่าตัวเองออกรถได้ไหมออกรถคนเดียวได้ไหมก็ทักเข้ามานะคะทักเข้ามาได้เลยพูดคุยกันได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะลูกค้าที่อยู่ด้วยกันนะคะฝากกดเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เลย Honda City 1.5 ตัว SV SV นะคะ ลูกค้าได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ นะ สีเทาดำแบบนี้ รู้สึกว่าจะมีเข้าใหม่ปะ มีเข้าใหม่อีกคันหนึ่งปะ
ใช่
มีเข้าใหม่อีกคันหนึ่งแต่จอดอีกสาขาหนึ่งจะบอกว่าตอนนี้เรากำลัง เตรียมและเตรียมเปิดสาขา2แล้ว เดือนหน้านี่ก็ว่าน่าจะเปิดแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้า น่าจะเปิดแล้วเพราะว่ารถที่ร้านสาขา2ก็ทยอยไปจอดบ้างแล้ว แล้วก็
ใช่แล้วก็
มีการ pre-order สั่งเข้ามาอีกหลายคันนะคะ หลายร้อยคันเลยแหละนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนก็ทักเข้ามานะคะ อยากทราบรายละเอียดส่วนไหนก็ทักเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะ389 389,000 บาทนะคะ 389,000 บาท ลูกค้าได้รถมือเดียวนะ ลูกค้าได้รถมือเดียวนะคะ ป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ใครที่เงินเดือนน้อยนะคะ
H1
ฐานเงินเดือนน้อยสามารถผ่อนคนเดียวได้เลยนะ
สวยครับ
H1 สวยครับ คันนี้สวยพี่ คันนี้สวยมีเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะ สวยกว่านี้อีก สวยกว่าคันนี้อีกนะ
อืม
มีเข้าใหม่นะหนึ่งคัน แล้วก็ H1 ใช่ไหม คุณพี่สิทธิ์ใช่ไหมอ่ะ คุณพี่สิทธิ์หนูรบกวนนะคะพี่ H1 Hyundai H1 ใช่ไหมเรามีนะ รบกวนพี่ add เข้ามาที่นี่ add เข้ามาที่บ้านเขียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูให้น้องๆแอดมินนะคะ ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดู พี่อยากดู H1 ตัวไหนพี่ อยากดูเป็นรุ่นไหนดี H1 จะจอดอยู่อีกสาขาหนึ่งจะจอดอยู่อีกสาขาหนึ่งนะคะ พี่คาดว่าต้นเดือนหน้านี้ก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วนะ
เปิดทำการแล้วเนาะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อยากดู H1 นะหนูรบกวนพี่เสียเวลานะคะ add มาให้หนูนิดนึง add นี่ THOR นะคะ @thorauto อ่ะพี่ @thorauto นะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูนะคะ พี่ อยากดู H1 รุ่นไหนนะ ทักมาได้เลย ทักมาได้เลยนะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นคันนี้เลยน้องวาจ๋า Toyota Camry Toyota Camry ตัว Hybrid วันนี้ลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูเลยกับคันนี้เลยเนาะหล่อๆเลย แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะ บอสปรับราคาลงมาเหลือ
ใช่
899,000 บาท กับตัว Toyota Camry 2.5 นะคะ ได้เป็นตัว Hybrid Premium นั่นเองนะ ปี 2019 รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สไตล์ Camry ก็จะหรูๆหน่อย จะหรูๆหน่อยนะคะ นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้เป็นไฟ Full LED นั่นแหละนะคะ ลูกค้าได้ไฟ ตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ตัวพรีเมียมหลังคาสลูปนะ หลังคาสลูปนะ ออปชั่นเยอะมากคันนี้ ออปชั่นแน่น ๆ เลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Camry ก็ห้ามพลาดนะ เราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะพี่ เรามีตั้งแต่ 2.0 นะคะ 2.0G 2.5G นะคะ ตัวไฮบริดนะคะ ธรรมดาหรือว่าจะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะคะ เรามีครบหมดเลยนะ แทบจะทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ 899,000 899,000 บาทใช่ไหม899,000 บาท อ่ะหรือว่าจะเป็นคันนี้ขยับมาเลยเรียงมาเลยน้องวา
เรียงไปเลย
นะเดี๋ยวเรียงไปให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Civic FC 1.8 ตัว EL นะคะ 1.8 ตัว EL ราคาตั้งขาย 530,000 กับ 9,000 บาท 530,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าขาเท่านั้นเองนะและที่สำคัญผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายๆเท่านั้นเอง 9,000 ปลายๆประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยภายในนะคะได้เป็นเบาะสีดำคุมโทนสีดำพวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction นะคะมี paddle shift มี cruise control นะคะให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้539ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ หรือว่าจะเป็นคันนี้กับตัว Honda Civic นะคะเป็นตัว FC เหมือนกัน อ๋อนึกว่าข้างในเปิดอยู่แสงจากอันนี้ใช่ปะ
แสงน่าจะแสง
ไม่ได้เปิดไฟเนี่ยเลยเปิดไปเนี่ย ทำไมมันมืดๆวะ
เปิดแต่ว่าเปิดยังไม่หมด
อ่ะ สำหรับคันนี้ Honda Civic FC 1.8 ตัว EL เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะราคาห่างกันอยู่หมื่นเดียวนะคะคันนี้จะอยู่ที่ 529,000 บาท 529,000 บาทเท่านั้นรถมือเดียวเหมือนกันนะคันนี้ไมล์8ไมล์90,000คันนี้ไมล์90,000นะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่160,000นะรับประกันว่าเป็นไมล์แท้นะคะไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์นะคะลูกค้าไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์นะคะรถเราเป็นรถหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้นะคะสำหรับใครที่ดู Honda Civic หรือว่าตามหานะคะรถคันแรกนะคะก็แนะนำนะคะคันนี้ 529,000 บาทหรือว่าชอบสายแบบสปอร์ตหน่อยนะคะสายซีดานนะคะสายสปอร์ตหน่อยๆนะคะพี่ก็เป็นคันนี้เลย Honda Civic FC 1.5 ตัว RS Turbo RS Turbo นะคะคันนี้ภายในนะ ได้เป็นคุมโทนสีดำภายในคุมโทนสีดำพวงมาลัย multifunction นะคะได้ในส่วนของเกียร์ paddle shift นะคะมี cruise control ให้นะคะหน้าจอ DVD ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลย
ใช่
เดิมโรงงานหมดเลยนะคะคันนี้ จากราคาปกติว่า 739,000 บาท 739,000 บาทนะคะลูกค้าตอนนี้เหลือราคา 699,000 บาทเท่านั้นเองนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสามารถทักเข้ามาได้เลยนะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะรอบคันเลย
690,000
ดูหล่อๆไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า Full LED ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังให้นะด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะพี่นะสวยๆแบบนี้699 699,000 บาทเท่านั้นเองเท่านั้นเลยนะคะพี่ขา อ่ะไปต่อค่ะไปต่อกันเลย
คนลง
สำหรับคันนี้เป็น Honda Civic FC เป็นตัว FC <laughs> พูดผิด
ฮอนด้า
Honda Civic FC นะคะได้เป็นตัว 1.5 นะคะ 1.5 สีเทาดำแบบนี้ 1.5 สีเทาดำแบบนี้ราคาตั้งขาย 519,000 บาท 519,000 บาทคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ9,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า สวัสดีทั้ง 11 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดเคาะจอเคาะใจอยากดูรถรุ่นไหนนะพี่พิมพ์เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวออยพาไปดูรถที่จอดอยู่นี่มีประมาณ70 คัน 70 คันนะเดี๋ยวออยพาเดินดูให้ทั่วเลยวันนี้เดี๋ยวไปแบบ เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะรอคนดูนะไปเรื่อยๆรอคนดูนะ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะมาต่อกันที่คันนี้เลยมาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ Yaris a t i v นะคะ 1.2 นะคะได้เป็นตัว Sport Premium Sport Premium ราคาตั้งขาย 429,000 บาท ลูกค้าได้รถมือเดียวป้ายแดงได้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะลูกค้า คันนี้ก่อนที่ยังไม่มีน้องคันนี้เข้ามาก็คือลูกค้าถามหากันเยอะ
ลูกค้าถามหาเยอะมาก
ถามหากันเยอะมากนะคะแล้วก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่หากว่าลูกค้าสนใจนะเรามีอีกนะเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะพี่เราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคันนี้
<laughs>
429,000 บาทผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย วาพี่วานเปิดไฟตรงนู้นให้หน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งพี่เปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่ะมาต่อกันเลยนะคะกับคันนี้เลยคันนี้เป็นตัว Honda นะคะ City 1.0 นะคะเป็นตัว V Turbo เป็นตัว V Turbo นั่นเองลูกค้าขาราคาตั้งขาย 400,000 กับ 5,000 บาทนะ 405,000 บาทแต่หากว่าลูกค้าดูไลฟ์สดนี้นะคะเฉพาะแค่ไลฟ์นี้ลูกค้ารับไปเลยนะคะ ส่วนลดนะคะคันนี้รับไปในราคาแค่ 400,000 บาท 400,000 บาทถ้วนเลย
โอเค
400,000 บาทถ้วนเลยลูกค้านะแล้วก็สามารถจัดได้เต็มราคาตัวรถด้วยนะทำไปเล่นไปคันนี้นะได้เป็นรถปี 2020 เป็น 2020 นะคะและที่สำคัญนะลูกค้าขาคันนี้ได้รับส่วนลดไปเลยนะรับไปในราคาแค่ 400,000 บาทถ้วน 400,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะคะได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เขาเรียกว่าเท่าไหร่ ประมาณ 8,000 ไป
8,000
ประมาณ 8,000 ประมาณนั้นนะคะ 7,000 ด้วยไม่ถึง 8,000 7,000 กว่าบาทนะคะคันนี้นะอ่ะไปต่อเลยไปต่อเลย
ใช่
มานี่เลยมานี่เลย คนดูไปไหนกันหมดสงสัยกำลังเลิกงานนะคะกำลังเลิกงาน
ใช่น่าจะกำลังเลิกงาน
สำหรับคันนี้นะลูกค้าใครที่แบบว่าหาเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะแฮชแบ็ก5 ประตู
ถ้าซื้อสดลดให้อีกไหมครับ
ถ้าซื้อสดมีลดให้อีกไหมถ้าพี่สนใจคันนี้ใช่ไหม ถ้าพี่สนใจทักเข้ามาแล้วแจ้งว่ามาจากไลฟ์สดออยนะคะพี่มาจากไลฟ์สดออยคันนี้ 400,000 บาทถ้วนนะ 400,000 บาทถ้วนแต่ถ้าพี่อยากได้ส่วนลดมากกว่านี้ก็ทักมานะคะหลังไมค์ดีกว่าหลังไมค์ดีกว่านะคะพี่จ๋า
บอสบอกเสียงพี่ไม่ได้ยินค่ะ
เสียงไม่ได้ยินใช่ไหม เสียงออยไม่ได้ยินครับ
ช่องดำใช่ไหมคะบอส
ได้ยินปะ
ขออนุญาตเช็คไมค์สักครู่นะคะ
ลงเลย ลง
ช่องดำครับ
อ๋อช่องดำ
ใช่ช่องดำ
หนูเสียบไมค์ไปใหม่ กดไมค์ไปใหม่
สักครู่ครับ
สวัสดีค่ะ ได้ปะขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ มันเป็นไรอ่ะ เออนั่นน่ะกด
พี่จับโทรศัพท์ให้น้องหน่อย
อ่ะ ได้ไหม
อืม อ้าวไม่เข้า
คนไปหมดแล้วไม่เห็นตัวคน
อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวาลองเปิดดีได้ยินปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย
หนูลองโทรศัพท์หนูอยู่ไหนเนี่ย
ได้ยินเสียงไหมคะ เดี๋ยวนะ ฮัลโหล
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
เปลี่ยนไมค์พี่เป็นอีกแล้วไมค์ใหม่นะเนี่ย พี่ตังบอกไม่ได้ยินค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไมค์ของ สลับไมค์กัน
สลับแล้วค่ะ
นะพูดดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยิน
เสียงเหมือนมันอยู่ไกลอ่ะ
ไกลไกลตัวเครื่องมัน
ลงใหม่ไหมลงแล้วก็ขึ้นใหม่ไหม
เอาลงแล้วขึ้นใหม่เลย
เปลี่ยนไมค์ไหม
ใช่เพราะว่าวันนั้นก็เป็นแบบเนี้ยที่เรา
ทำไมวะ
ลงขึ้นมา
ถึงว่าตอนแรกคนเข้ามาตั้งหลายคนออกไปหมดเลย
ใช่ คนออกหมดเลย
เสียงมันแบบไกลๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงไอ้เนี่ยชัด
เสียงหนูอยู่ใกล้
ก็คือมันเป็นเสียงจากตัวกล้อง
ใช่
แสดงว่าไมค์มันใช้ไม่ได้แล้วดูมันติดอะไรอ่ะไมค์
ไม่ใหม่นะพี่
แล้วสายอ่ะ
ไม่นี้ไม่ได้ใช้สายเขาใช้เสียบหู
อ๋อเหรอ